วันนี้ผมอยู่ที่สนามฟุตบอลครับ วันนี้พามาต้องบอกว่ามาเที่ยวสนามฟุตบอลดีกว่านะครับ แหมวันนี้มาดูกิจกรรมของเด็กๆนะที่มาเตะบอลนะครับ เป็นฟุตบอลในร่มนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จอดรถอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าเด็กๆเตะบอลเป็นยังไงบ้างนะมาเที่ยวสนามฟุตบอลบ้างนะไป เดี๋ยวเดินไปดูข้างในกันดีกว่า นี่ครับสนามแรก รู้สึกว่านัดนี้จะเป็นนัดอุ่นเครื่องนะครับ ยังไม่แข่งจริง เป็นไงบ้างไอ้หนู
แข่งเสร็จแล้วครับ
<laughs>
คุณไม่ดูคุณจะไม่เห็นลีลาของ
เอาพาเที่ยวสนามฟุตบอลหน่อยดิ นี่ครับตรงนี้จะเป็นผู้ปกครองอยู่กัน นี่สนาม2ครับ ตอนนี้กำลังแข่งขันกันอยู่ เดี๋ยวไปหาที่นั่งกันก่อนครับ นั่งตรงนี้ดีกว่า นี่ครับสำหรับคู่นี้กำลังแข่งกันอยู่นะ แหมไม่รู้ว่ารุ่นเท่าไหร่นะครับ ก็ผมไม่เห็นมีป้ายบอกนะว่ารุ่นเท่าไหร่ แต่ตัวเล็กกันเหลือเกิน ตัวป๊อตตัวแป๊บนะฮะ ภาษาบ้านผมเรียกว่า ตัวน้อยเดียวนะฮะนี่พ่อแม่เชียร์กันใหญ่เลยครับ โอ้โห นี่ กุนซือเยอะครับ กุนซือข้างสนามนะแถวๆนี้ เป็นความสนุกสนานอีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นกิจกรรมของเด็กๆนะครับ เดี๋ยวไปดูมุมนู้นดีกว่านู่น ไป ไปดูมุมสนามจริงๆดีกว่า หลังโกครับ บอกว่ามุมหลังโก นี่ แม่ นี่ครับ โอ้มุมนี้เห็น กว้างมากครับ เดี๋ยวมีอีกมุมนะครับข้างบนนู้นนะ เดี๋ยวผมพาเดินไปข้างบนนู้นดีกว่า ไปดูมุมกว้างๆอีกมุมหนึ่งดีกว่า ดูมันจะเห็นกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูมุมบนกันดีกว่า ข้างบนจะเห็นวิวเป็นยังไงบ้างนี่สนามฝั่งหนึ่งฮะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้แข่ง มาดูฝั่งนี้ นี่โอ้โหมุมนี้ยิ่งกว้างเลย คู่เมื่อกี้นี้ครับกำลังแข่งกันอยู่ ไม่รู้สกอร์เท่าไหร่แล้วไม่เห็นครับ สกอร์ตรงนู้น นะ สนามในร่มครับ แดดไม่ส่องฝนไม่โดนนะฮะ เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนู้นครับ ตรงนู้น ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสนามฟุตบอลในร่มครับวันนี้พามาเที่ยวสนามฟุตบอลในร่ม เป็น กีฬาฟุตบอลวันนี้ของเด็กๆนะครับ เดี๋ยว ขอถอดแมสก่อนเพิ่งเข้าไปข้างในมาครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้พามาเที่ยวสนามฟุตบอล indoor ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าผมจะไป enjoy ที่ไหนทำเรื่องสนุกๆอะไรกันต่อไปนะฝากกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย